อาชีพ อื้อหือ ของโปรดครับ โอ้ มีกินดินด้วย หอมแล้วสิ อืม อืม คือสิมัก โอ้ ฝนตกเมื่อคืนด้วย เละ บอกเลย เละ บอกชอบเมื่อคืน ถ้าฝนตกเมื่อคืนนะครับ ถ้าเรามาผูกนะครับ บัวบานจะเป็นสีออกเพียกๆนะครับ So happy I got to see บัวบาน today. อะจิ้ว อิ้ว มวนสะใจ อาสาใจ อาชีพ วายเนาะพี่น้องเอ้ย ดังตับ <laughs> แต่ไปดูหน้าสิ อะเด็กดื้อของใครเนี่ย และของแม่แม่นี่หว่า วิแปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว อาตี้ทนทนเลย มั่นใจทนเลย ชึบ เรางา เดี๋ยว โอ้ย อย่าเอานมมาปล่อยเล่นด้วยเด้ว่ะ ทำไงดีนะ คนละกองไปเลย เนาะ ชึบ ชึบ เออ อืม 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 อือ เฮ้ย ชึบ ชึบ โอ้โห นอนเองเลงละ เองแม่งละเองเนี่ย นอน เอ็ม เอ็ม เอาแทง เอาแทง ไอ้เหี้ย ไม่เล่นอย่างนี้นานแล้วบัวบอก ชอบ เรียกสาวเล่นด้วยดิ สาวชื่นอะ โซ่ไม่ยาว ลูกโซ่ไม่ยาว ตรงนั้นถูกโนได้อยู่นะ แต่ว่าโซ่ไม่ยาวอะ เละครับ บอกไว้เลยคำเดียวว่าเละ นี่ครับ เอ้ย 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 เฮ้ย จึ๊บ โอ้โห อุ้ย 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 โอ้โห ตัวไรนี่วะ เฮ้ย เฮ้ยอาชีพแทงเข้าไป เย้ พวกเมื่อคืนนะครับ สองทุ่มสามทุ่ม นอนเล่นนอนไปนอนมาตื่นมาอีกทีอ้าวตีสอง ฝนตก บอกแล้วว่าดาบชมพูวันนี้ เหมือนเดิมครับผมแม่แม่เละบอกไว้เลย ดูดาบเขาสิ อืมอือหือ อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือดู นอน นอน อืมอืม ทั้งคลิปแบบบอกเลย เตะหมาก่อน ไอ้นี่เนี่ยไล่กัน ไล่หมากัน หมาอยากโดนเราเหรอ เดี๋ยวเราจัดให้นะหมา นี่ นี่ อืม อืมอาชีพนี่ ฮึบ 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 ฮึบเตะ ฮึบ ฮึบโอ้โหดูงาเขาอะ งาหายไปไหนลูกงาดำแล้ว ให้แม่งาดำแล้วบาบาน อืมพร้อมบวกครับใครก็ได้มาเลยตอนนี้ ผมพร้อมบวกครับ ชึบ ไอ้แม่งอยู่ บอก ใครล้างก็ไม่สนครับผม บอกหน้าที่ผมเล่น ก็จะเป็นควายทำตารางครับผม อืม ไม่ได้เจอต้นเสานานแล้วนะ โอ้โห ตดแตก อืม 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 จึ๊บบี จึ๊บ โอ้โห เฮ้ย จึ๊บโอ้ย เออเอองานเนี่ยแทงเข้าไป แทงเข้าไปลูกจัดไป อิ๊ยะ จึ๊บอืม ลงไหมลูก สนุกสนานมากมาย ไก่กอง อื้อหือ หมาอยากเล่นด้วย อาชิ จำมิดครับ จำด้าม เต็มงาเลย จึ๊บ หรือ หรือ เละ บอกเลยว่าเละ ตีหมากัน มึงได้ มึงได้ ไอ้จึ๊บ บือ จึ๊บ แม่ จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห พรวนดินได้ครับ เออ แรงเยอะเรา เมื่อ แทง โอ้โห แทง อื้อหือ ไง มันสนุกไหม มันม่วนบ่ลูก เอ๋ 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 เออ ดูเต็มปากอยู่ เอ๋ อยากพาโนมาเล่นด้วยยังเลยอะ ทำไงดี ทำไงดี ลูก ลูกบัว โอ้ ตัวติดงา ดึงออกก่อน เฮ้ย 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 ทำเหมือนหนุ่มเลย เฮ้ย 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 พรวนดินต่อลูก จิ๊บ อืม เฮ้ย จิ๊บ เฮ้ย จิ๊บ อืม เพราะติดงา ติดแข้ว ออกให้หน่อยพ่อ โอ้โหย พ่อไม่เล่นลูกพ่อไม่เล่น อะดึงหน่อย โอ้ ดู ติดสนับงาครับ ฮะ ฮะ เอา เอา คันแข้วแล้ว อืม กิน กินเครือไม้ด้วยนะ ปล่อยโนเลยไหม นะ แต่ก่อนปล่อยโนเล่นเลยนะ เออ เอ็ม เห็นแต่ดากเลยครับ ลูกชายผู้ใดวะ ลูกชายผู้ใดวะ อื้อหือ ตัวแตกได้วะ เหยียบ เหยียบ ไอ้เชฟอืมแทงแทงเข้าไป อืมใส่บาตรเสร็จเล่นดินต่อ ขี้ดื้อเอ้ย อืมอืม อาชีพ อืมอาชีพอืม เต็มเขียวเลยพี่น้อง อืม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  ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ